ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูสุนทรวิหารคุณ กับผม สายชนเคหธรรมผอ.ของศูนย์ข่าวสยามชนประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ขอกราบอนุญาตถามหลวงพ่อซึ่งเป็นผู้ดูแล พื้นที่ของวัดถ้ำพลวงนะครับขออนุญาต ให้หลวงพ่อแนะนำ ชื่อเสียงของหลวงพ่อสักนิดหนึ่งครับกับ ขอความเมตตาครับผม
ก็อาตมาภาพก็ พระครูสุนทรวิหารคุณเป็นเจ้าวาดวัด ถ้ำพวง ตำบลโพมาแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ก็มาอยู่ที่นี่ก็ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะประจำพรรษาที่นี่ก็หลายปีแล้วก็ก็เป็น สำนักสงฆ์เป็นนั้น มา ตั้งใจจะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา ให้ ไปถึง ห้าพัน ปีนู้นแหละสืบต่อไปสืบพระพุทธอายุพระพุทธศาสนาเริ่มทำมาก็ตี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะที่ทำมาก็เริ่มสร้างมาทีเล็กทีน้อย
ครับ
เออตอนนี้ก็ได้มีศรัทธาญาติโยมมาก็ช่วงนี้ก็มีพระอาจารย์มาร์กนะได้มาช่วยบูรณะ ปฏิสังขรณ์ที่มันผุพังไปก็ก็เพราะ เป็นพวกกุฏิพวกอะไร
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ช่วย ได้เดินไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อะไร
ครับ
อืมก็ถือว่า ท่านก็มาอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้เป็นเกิดแสงสว่างเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะเป็น
ครับ
เป็นฝันเพื่อจะได้เป็นแสงพลัง ให้คนได้มา ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำพวงนี้
ครับ
อืม
ขอกราบนมัสการลาท่านพระครูแต่เพียงเท่านี้ครับหลังจากนี้ ขอเชิญ ทุกๆท่าน ติดตามบรรยากาศในการ ติดตั้งและประกอบโซลาร์เซลล์เพื่อ เพื่อให้แสงสว่างกับกุฏิ นะครับ ของพระที่อยู่ในเขตพื้นที่นะครับ เชิญชมได้เลยครับ ครับตรงนี้คือ ศาลาอเนกประสงค์นะครับที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน หลวงพ่อพระครูนะครับท่านสร้าง นะครับ ขึ้นมาตั้งแต่ ช่วงปีไหนครับหลวงพ่อครับ
เพิ่งจะสร้างปีนี้นะ
เพิ่งสร้างปีนี้นะครับแต่ความสมบูรณ์ของศาลาได้ขนาดนี้ และตอนนี้ก็คือยังขาดทุนทรัพย์ในการก่อสร้างนะครับที่จะให้ สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับญาติธรรมและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ร่วมบุญนะครับในการสร้างศาลานะครับ การสร้างศาลาการ ทำสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ของวัดนะครับ จะทำให้เรา เราท่านนะครับผู้บริจาคทั้งหลายที่บริจาคทรัพย์นะครับจะทำ จะทำให้ครอบครัวของท่าน สมบูรณ์นะครับด้วยทรัพย์นะฮะทรัพย์สินเงินทองนะฮะการสร้างศาลา ปฏิบัติธรรมศาลาประกอบศาสนกิจต่างๆเนี่ยนะครับ จะทำให้เราไม่เจ็บนะครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และก็ไม่จนด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ถ้าเรา ร่วมบุญแล้วตรงนี้นะครับ ปลื้มในบุญนะครับนำบุญตรงนั้นมาใช้อธิษฐานให้ได้อย่างศูนย์กลางนะครับผมรับรองเลยว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้ก็คือกุฏินะครับของ พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อพระครูนะครับที่รวบรวมคณะศิษยานุศิษย์นะครับมาร่วมดำเนินการสร้างนะครับแต่ก็ยังยังไม่สมบูรณ์แบบจริงก็คือยังขาดสีนะครับแล้วก็ ฝ้าเพดานนะครับที่ยังขาดอยู่ก็ตรงนี้หลวงพ่อบอกว่าสร้างแล้วเจ็ดหลังนะครับ ก็ยังขาดทุนทรัพย์ที่ เกี่ยวกับเรื่องฝ้านะครับแล้วก็สีทาพื้นผิวนะครับ ก็ขอเชิญดูรอบๆได้เลยครับ นี่คือการทำกุฏิที่ทำแบบ เรียบง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดงบ ใช้ใช้ ใช่ครับ เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยแต่ฝ้ายังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้ก็คือถ้าเข้ามาอยู่นะก็ช่วงอากาศร้อนๆก็ จะร้อนนิดนึงข้างในนะครับแต่ก็ ช่วงนี้ก็จะ มีความร่มเงาของ ต้นไม้นะครับเป็นยางพาราที่หลวงพ่อปลูกไว้นะครับอันนี้คือเส้นทาง ที่ใช้สัญจรนะครับเข้าออกวัดถ้ำพวงครับ ตอนนี้หน้าแล้งนะครับสภาพทางยังโอเคเป็นสภาพนี้แต่หน้าฝน น่าจะโหดกว่านี้นิดๆนะครับ <laughs>
นี้เราจะ ทำโครงสร้างรับแผง นี่แผง โซลาร์เซลล์ เป็นแผงรุ่นใหม่นะ เป็นแบบ half cell สี่ร้อยสิบ วัตต์ แผงหนึ่ง กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรทั้งหมดสิบสี่แผง ต่อเป็น สองวงจร อนุกรมกันเนี่ยเจ็ดแผง แล้วก็อีกเจ็ดแผงก็อนุกรมเอามาขนานกันสองแผง แล้วก็ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ หกพัน วัตต์ อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็นรุ่นใหม่นะ จะ ผ่านสัญสัญญาณ ดี ซี ออกไปเป็น เอ ซี ได้อัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปชาร์จแบตก่อน ข้อดีก็คือว่าไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอเวลาชาร์จแบตแล้วก็เอามาจากแบตมาใช้ เพราะจากแสงแดดเลยแล้วก็ไปใช้เลย จะทำอะไรได้หมดเครื่องไฟฟ้า เอ ซี ข้างในนู้นก็จะเป็นตู้ control ไปเห็นยังที่ในกุฏิเนี่ยตู้ control เดี๋ยวพาไป
ขอขอกำลังลุมทางนี้ครับเพราะว่าต้องขึ้นแผงให้ให้จบก่อนครับ
สิบหกไล่ไป สิบหก สิบหกอยู่นี่ฮะ
มองงานครับ
มีตั้งแต่เก้าอ่ะ เก้า เก้าเก้า
เก้าสิบสิบเอ็ด
นี่ฮะเก้า
แต่ถ้ามันห่างกันก็ดี พอกันครับ
เก้าวัตต์
แต่ก็นั่งอยู่ห่างกัน
ลาเซล ถวายหลวงพ่อ พระครูสุนทรวิหารคุณแห่งวัดถ้ำพวงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ติดตั้งแบตให้ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน ก็ ให้ทุกท่านได้บุญนี้ด้วยกัน ทุกคนเทอ
สาธ
สาธุ
ุ
เดี๋ยวตั้งหน่อยไหม
อ่า อ่าอาตมาภาพก็ แทนของวัดถ้ำพวงปู่สุนทรวิหารคุณนะก็ขออนุโมทนาบุญ กับพระอาจารย์มาร์คส่องโลกกับคณะญาติโยมที่ได้ มาถวายโซลาร์เซลล์เป็นแสงสว่างแห่ง ไปทั่วโลกทั่วจักรวาลทั่วจักรวาลก็ขอให้อาจารย์มาร์คส่องโลกจง นำพาลูกค้าสู่ ความพ้นทุกข์และเจริญก้าวหน้าในกิจการที่ตั้งมุ่งมั่นปรารถนา ชั่วกาลนานเทอญสาธุ
สาธุ
ผมสายชนเคหธรรมนะครับ ผอ.ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน ประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ได้รับภารกิจนะครับจากพระอาจารย์มาร์คหรือพระอาจารย์ด็อกเตอร์ ท่านให้มา นำทีม คณะ ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนมาติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับร่วมมือกันกับ เจ้าของ ร้าน พลังงานฟรีนะครับในในในโครงการพลังงานฟรีนะครับของนครสวรรค์ นะครับก็มาดำเนินการภารกิจให้ท่านสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึง พลังงานธรรมชาตินี้ด้วยนะครับโซลาร์เซลล์และ ผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านของการรักษาโรคพืชในทุเรียนนะครับ
เช่นทุเรียน
ทั่วประเทศนะครับ
ปรึกษาผมได้
ปรึกษาผมได้นะครับ
นายสายชนผอ.ศูนย์ข่าวปจศรีสะเกษ
ขอบคุณครับ